เราจะมีเกาเหลาเลือดหมูอย่างเดียว แต่เราจะมีให้มีเครื่องให้เลือกเนี่ยแปดอย่าง น้ำซุปสูตรของเราเนี่ยไม่มีการใส่ผงชูรส วัตถุดิบของเราใหม่สดวันหนึ่งเหรอร้อยกว่าชามได้ ใช่ ของเราจะหมดทุกวันค่ะ ราคาธรรมดา หกสิบ นะคะ พิเศษ เจ็ดสิบ สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กนะคะ เป็นเจ้าของร้านเกาเหลาเลือดหมูหม้อดินค่ะ จริงๆเนี่ยน้องชายทำร้านเนี้ยพี่ทำงานแล้วก็ออกมาช่วยเขาเพิ่งหกปีหลังนี้เองจ้ะแต่ว่าขายมาในยี่สิบห้าปีที่บนถนนเส้นนี้นะแต่ร้านเนี้ยหกปี มีมาก่อนเพราะว่าน้องชายเนี่ยก็ไปช่วยพี่สาวพี่สาวอีกพี่สาวคนโตอีกคนหนึ่งนะคะแล้วก็ไปได้สูตรก็คือของพี่สาวเนี่ยแหละค่ะ เปิดช่วงแรกใช่ไหมคะหนึ่งลูกค้าก็จะมีเข้ามานะคะแต่อาจจะยังไม่ได้เยอะแยะมากมายนะมันแบบเริ่มต้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอยู่มาเรื่อยๆนะนะคะก็มีการซื้อซ้ำทั้งหมดเกือบห้าสิบกิโลวัตถุดิบทั้งหมดนะทั้งหมูทั้งเครื่องในทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมนูในร้านใช่ไหมคะเราจะมีเกาเหลาเลือดหมูอย่างเดียวนะคะกับข้าวสวยแต่เราจะมีให้มีเครื่องให้เลือกเนี่ยแปดอย่างนะคะหมูชิ้นหมูสับตับไส้กระเพาะหัวใจเสี่ยงจีเลือดนะคะแล้วก็มีผัก ผักให้เลือกเหมือนกันสี่อย่างผักหายากๆเนี่ยคือจิงจูฉ่ายของที่ร้านมีมีตำลึงมีผักกาดหอมมีขึ้นช่ายน้ำซุปสูตรของเราเนี่ยเหมือนน้ำซุปใสๆเชงๆเหมือนของคนจีนอย่างนั้นนะเนาะไม่มีการใส่ผงชูรสหรือผงปรุงรสใดๆก็ไม่ได้ใส่มันอร่อยด้วยน้ำต้มกระดูกหม้อดินเก็บความร้อนได้ดีกว่าชามแล้วพอใส่แล้วมันดูมันก็โอเคด้วยนะมันก็ดูดีอะไรเงี้ย ผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจนะสำหรับเราเนี่ยวันหนึ่งเหรอร้อยกว่าชามได้ใช่ของเราจะหมดทุกวันค่ะราคาธรรมดาหกสิบนะคะพิเศษเจ็ดสิบแล้วก็แล้วแต่ลูกค้า request จะร้อยหนึ่งจะเก้าสิบจะอะไรได้หมดข้าวสิบบาท ค่ะร้านเกาเหลาเลือดหมูหม้อดินนะคะตั้งอยู่ที่ถนนนาคนิวาสซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะเปิด เจ็ดโมงสิบห้า ปิดเที่ยงครึ่งค่ะเปิดทุกวันนะคะนอกจากวันไหนเนี่ยถ้าหยุดเราจะลงในเฟซเข้าไปติดตามในเฟซได้เฟซเกาเหลาเลือดหมูหม้อดินค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ค่ะค่ะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะที่ยังไม่เคยลองลองมาทานเกาเหลาเลือดหมูนะคะที่เครื่องในสดสะอาดแล้วไม่มีกลิ่นถ้าไม่ทานเครื่องในลองมาทานร้านนี้ดูนะคะ